สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Channel Wilaibrands อีกครั้งหนึ่งนะคะ ร้านชุดลูกไม้สำหรับเจ้าภาพออกงานราคายุติธรรมของคุณภาพดีนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ ชุดลูกไม้งานตัดเกรดห้องเสื้อสีนะคะ สกายบลูหมายถึงสีฟ้านะคะ สีฟ้าตัวนี้เนี่ยเหมือนฟ้าท้องฟ้าค่ะ จะไม่สดมากเหมาะได้ทั้งคนผิวคล้ำและคนผิว เหลืองแล้วก็คนผิวขาวนะคะ รุ่นนี้นะคะ ตัวลูกไม้นะคะจะเป็นลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้ใช้ลูกไม้เยอะมากและเต็มผืนนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่แต่งแขนอันนี้นะคะ คือดอกเต็มนะ และเต็มผืนนะ บางที่จะแบบแค่ดอกด้านหน้า แล้วแขนก็จะไม่มีแล้วอะไรเงี้ย แต่คือของเราอะดอกเต็มนะจ๊ะ แต่งทั้งตัว แล้วมีการเก็บเดินเกล็ดนะคะ นี่ตีเกล็ดเลยด้วยเส้นลูกไม้อีกเส้นหนึ่งนะคะ เป็นเฉาะดอกมาตีเลยนะเนี่ย ดูสิ สวยไหม นะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นลูกไม้เต็มเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะหันหุ่นให้ดูนะ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะคะ แล้วก็รู้ว่าของเราเนี่ยมันคุณภาพดี แล้วก็ลูกไม้เต็มนะคะ นี่ ด้านหลังนะคะ ก็คือลูกไม้เต็มทั้งผืนเหมือนกันนะคะ นี่ มีความสวยงามนะคะ ตัวนี้นะคะจะไม่โป๊เพราะว่าเรามีการใช้ซับในอีกชั้นหนึ่งนะคะ แต่เผอิญหุ่นตัวนี้สีขาวมันก็เลยจะเห็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าลูกค้าสามารถดูได้ว่ามันมีซับในข้างในอีกชั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าใส่อะค่ะ จะดูสวยและไม่โป๊ด้วยนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกระโปรงผ้าถุงผ้า กระโปรงทรงสอบนะคะ เป็นผ้าไหมอิตาลีนะคะ มีซับในอย่างดีนะคะ ผ่าหลังด้วยค่ะ ก็แก้ง่ายเนาะ นี่ และที่เหนือชั้นกว่านะคะ คืองานของหรูๆเขาทำกันนี่เลย เติมเอวยางให้นิดนึงด้วยนะจ๊ะ ขยายได้ประมาณ 1-2 นิ้วนะคะสำหรับสาวสะโพกเล็กแต่เอวฟิตอะไรอย่างนี้ หรือสาวสะโพกใหญ่แต่ว่าอยากได้เอวเล็กลงก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ นี่ รุ่นนี้นะคะ มีเสื้อชายเข้าคู่ได้นะคะ จะเป็นเสื้อชายสีฟ้านะสำหรับคนที่กำลังหาธีมสีฟ้ากันอยู่นะคะ ฟ้าเงินฟ้าทองนี่ สีฟ้าสดใสเลยนะคะ นะ ซึ่ง รุ่นของผู้หญิงนะคะ จะมีอกตั้งแต่ M 36 จนถึงอก5XL นะคะ อก 48 กันเลยทีเดียวนะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกันมาได้นะคะ ราคาเสื้อนะคะ ไซส์เล็กคือ M จนถึง XL เนี่ย อก 36 จนถึงอก 40 นะคะ ราคา 1,690 บาท ถ้าเป็นราคาเสื้อไซส์ใหญ่นะคะ ราคา 1,790 บาทนะคะ เพิ่มขึ้น100นะ แล้วก็กระโปรงทุกไซส์นะคะ ราคาเดียว 590 บาทจ้า นี่กระโปรงสวยๆนะจ๊ะ สั่งซื้อแยกได้นะคะ จะเอาเฉพาะเสื้อหรือเอาเฉพาะกระโปรงก็ได้ แต่โปรโมชั่นนะคะ หากคุณสั่งซื้อ ทั้งชุดคือเสื้อและกระโปรงนะคะ ไซส์เหมือนกัน เช่นสั่งเสื้อ L กระโปรงก็ L นะคะ รับราคาโปรโมชั่นสำหรับไซส์เล็กไปเลยที่ 1,890 สำหรับไซส์ใหญ่ 1,990 จ้า ค่าส่งเคอรี่ทั่วไทยนะคะ 50 บาทค่ะ ส่วนเสื้อชายนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 990 บาทนะจ๊ะ ไซส์ใหญ่ก็ 1,090 บาทจ้า ราคาโปรโมชั่นทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ นี่สวยงาม สวยมากนะรุ่นนี้คือซื้อเก็บในตู้ยังคุ้มเลยเอาจริงๆสำหรับคนที่แบบฉันยังไม่มีงาน เพราะว่ารุ่นนี้ไม่ได้ทำออกมาบ่อยแล้วสีนี้สวยมากนี่ นะ แล้วก็ทำไซส์ใหญ่มาให้ด้วยสำหรับสาวๆที่ต้องการ ไซส์ที่มันแบบว่า บิ๊กบึ้มนิดนึงนะคะ แล้วอย่างที่บอกคือลูกไม้ดูแพงและดอกจริงนะคะ ส่วนสร้อยมุกนะคะ 690 บาท เข็มกัดเพชร 250 จ้า หากสนใจนะจ๊ะ ก็แอดไลน์ของร้านได้เลยค่ะ @wilaibrands @wilaibrands นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ 095-376-6659 นะคะ หรือเพจ Facebook ของเราก็ได้ ร้านดีจริงช็อป DEJING นะคะ ร้านเราแบบมีเสื้อแบบต่างๆเยอะ หรือติดตามในช่อง Channel YouTube ของเราก็ได้นะคะ เราก็จะมีรีวิวชุดต่างๆ นี่ แอบให้ดูแขนสวยไหม คือนี่ขนาดแบบว่า มุมหลบมาถ่ายให้ดูแขนกันสวยๆเลยนะคะ ตัวนี้แขนยาวนะ แต่ว่าใส่แล้วมันดูคุณนายคุณนาย สวยสวยนะจ๊ะ อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ รุ่นนี้มา2สีนะคะ สีสกายบลูกับสี rose pink ดอกกุหลาบชมพูนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาด งั้นวันนี้ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ